และเหลือ
น่าจะไม่รอด
ไม่มีใครยิงต่อแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของ พี เอ็กซ์ ยอย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะมาลงแข่งแทนปุ๊กนะฮะปุ๊กไม่ว่างนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปแข่งกับน้องอีกสามคนนะฮะเป็นรอบ final ของเพจมังคุดเกมเมอร์นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเพจให้นะครับนี่นะฮะเพจพี่เมฆของเรานั่นเองนะครับก็คือเพจนี้จะเป็นจัดทัวร์นาเมนต์แข่งแบบน่าดูมันสนุกนะครับคนดูเยอะมากทุกคนถ้าใครอยากจะลองหาประสบการณ์หรืออยากศึกษาว่าการเป็นนักแข่งเนี่ยเขาเล่นกันยังไงก็ก็ลองไปดูที่เพจพี่เมฆของเราได้นะครับก็คือเพจมังคุดเกมเมอร์นั่นเองอ่าวันนี้นะครับผมก็อ่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับผมเป็นโค้ชของ exp นะครับอ่าที่ได้แชมป์ของ เอฟ เอฟ ซี เอส มานั่นคือ Free Fire Continental Series อ่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับของปีที่แล้วนะครับผมและก็ได้รางวัลอันดับที่สามในรายการ Free Fire Pro League ซีซั่นที่สามมานะครับก็ป้ายรางวัลยังอยู่นี่เลยนะฮะอ่านี่นี่นี่อ่าอันดับที่สามนะครับผม แต่ว่าได้เงินรางวัลประมาณ สี่แสน สี่แสน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับก็อ่าเอามาหารกันนะฮะเฉลี่ยคนละ หกหมื่น นะฮะสำหรับรางวัล หกเจ็ดหมื่น รางวัลตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่มีที่แขวนที่แปะนะฮะส่วนรายการ Continental Series เอฟ เอฟ ซี นั้นรางเงินรางวัลสองล้านกว่านะครับแต่ว่าไม่มีป้ายนะครับอยากได้ป้ายเหมือนกันแต่ว่าไม่มีนะครับผมอ่ะจบไปนะสำหรับการเป็นโค้ชของผมนะก็คือรอบที่แข่งเอเชียต่างประเทศผมได้ลงให้เกมเดียวนะก็คือผลงานก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ไม่แย่นะครับผมหลายๆคนที่ดูน่าจะทราบนะครับอ่ะส่วนวันนี้นะฮะ ผมจะมาลงแข่งรอบ final ของรายการที่พี่เมฆจัดแข่งนะครับที่เพจมังคุดเกมเมอร์นะครับผมทั้งหมดสามเกมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเกมที่หนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะส่วนผมมาแทนปุ๊กนะในวันนี้นะครับก็จะมีมีผมมีวิวนะฮะแล้วก็มีคาราเมลนะครับผมแล้วก็บูโน่นะครับผม
อ่าเบรกๆมาแล้วไปลุยเกมแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปแล้วนะจ๊ะ
แต่จะได้เงินรางวัลประมาณสามแสน
สามแสนแปดหมื่นห้าพันล้านบาท กับเกมนี้เกมแรกครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะ ยิงกันแบบ อุตลุดอยู่แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหลายเครื่องบินมาดีด้วยครับกลางแผนที่เลย กดตัวออกสู่ศาลอยากได้เสื้อครับกดแชร์ไปหรือยังกดติดตามแล้วกดแชร์อยากได้เสื้อรอสุ่มเลยง่ายๆแค่กดแชร์ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไม่มีที่ไหนแจกง่ายไปกว่านี้อีกแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
อีอารีนาโล่งๆเลย
แชร์เดียวพอนะแชร์เดียวพอไม่ต้องไม่ต้องแชร์เยอะนะกดไลค์กดแชร์แต่ต้องเป็นแบบสาธารณะนะครับกดเป็น Public สาธารณะด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาไม่เห็นนะอดนะอดนะส่วนมากคนที่แชร์แล้วเนี่ยมันจะขึ้นยศผู้แชร์แต่เนี่ยมีหลายคนยังไม่ติดตามเลยด้วย
เฮ้ยใครนะยูกับใครอ่ะ
อยากได้ของขวัญจาก เค โอ จี จัดไปแชร์ไป
ยูกับทีจี
อุ้ยแล้ว ที จี กับ evos ครับ อุ้ยแต่ตรงนั้นก็มียิงกัน เป็นอะไรเคปทาวหรือเปล่าเคปทาวครับ
ขาว
เอฟ เอ กับ ซี เอ็น จี ครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าดูยิงกันหรือยังอะไรตรงเนี้ยอาบาร์บี้เก็บทางด้านของโปเตเต้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู
บาร์บี้
อี โว ที่สปอร์ตนิดนึงครับลงถึงพื้นแล้วมีคนมาเยี่ยมเยียน
ไม่เลยผม
โอ้แล้วเดอะเกตเอาเกตเข้าไปต่อยไปกระโจนนะแล้วก็เป็นทางด้านของ เอฟ วัน ฮีฮีครับอู้แล้วเอเลนครับไปโดนชนะชาโดดีครับเปิดน็อกดาวน์อีกโอ้มีหลายทีมเลยครับตรงนี้ครับ แล้วเป็นทีมใหญ่ที่โดนตัดไปด้วยนะครับ ที จี ครับโอ้ยิงโจ้นะล่วงไปแล้วเดอะเกตกำลังจะหล่นไปอีกหนึ่งคนแต่เพื่อนช่วยเฉดได้แล้วเดอะเกตล่วงไปแล้วครับซ้ำไม่ซ้ำก็เด็กหลงเด็กหลงก็โดดมากับแลมโบ้แล้วโอ้โหเขาล่วงไปอีกครับเหลือ โฟร์ เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ สี่ เป้งถังระเบิดถังระเบิดถังระเบิดไหม อุ้ยเอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ น่าโดนมากแล้วเป็นทางด้านของไทเกอร์จบอันดับสิบสองไปเลยครับมาเยี่ยมเขาแล้วเดอะเกตเสียไปหนึ่งคนครับส่วนอีธานตอนนี้เก็บ เอฟ เอ เหมือนกันครับโอ้โหแล้วทีมใหญ่รับน้องเลยครับสองเกมครับได้สองทีมครับหายไปสองทีมกับอีกนิดหนึ่งนะฮะ เบคอนเหลือโนบิน โดโนโนบิโนบิตะใครวะเนี่ย โนบิโนบิตะ นะวันนี้คนดูจะเยอะหรือเปล่าเพราะ เอ เอ มานะครับวันนี้นำทัพโดย นี่ คนดีคนเดิมของเรา ตำนาน อืม กาสมะของเรา คุณเอ็กซ์นะฮะหอยสางและคาราเมลแล้วก็บูโน่เหมือนจะ มีใครไม่ได้มาล่ะ
ปุก
ปุ๊กน้องปุ๊กไม่มาน้องปุ๊กไม่มา ซี จี เดินสะดวกวงแรกอัปเดตมาครับกลางวงโรงงาน อีโวส เข้าพื้นที่แล้ว
โอ้โห
โหแล้วพี ซี นี่ตามล่าหาความจริงกับเบคอนด้วยนะเนี่ยเอาไปดูเดลต้าเอ็กซ์ครับกำลังจะปะทะกับเพนซิลที่เดิมเลยฮะ
ที่เดิมเลย
ที่เดิมที่ดีเลยฮะตรงนี้ฮะ
เพนซิลเพนซิลฟาร์มเร็วอะพี่เนาะ
เขาฟาร์มแค่นิดเดียวอะ ฟาร์มโซนนิดเดียวแล้วเขาก็ขยับเลยนะครับเพนซิล
โดนสามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง ปัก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 
ปัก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 ไปก่อนเลยหนึ่งน็อกโอ้โหแล้วสองน็อกสามน็อกโอ้โหเดลต้าเอ็กเจอเซอร์ไพรส์
เปิดคนละตัวกันด้วย
โอ้ เจอเซอร์ไพรส์เข้าไปเรียบร้อยเลยครับเหลือเลเจนด์คนเดียวครับโอ้โหพีซีแสบจัดจัดครับ แสบเกินเนี่ยตรงนี้ แสบผิวหนังเลย อู้แล้วมันเป็นสามน็อกเลยนะ
ใช่
คือแบบมันเปิดพร้อมกันสามคนแล้วเดลต้าเอ็กจบอันดับสิบเลยครับ พี ซี ร้ายจริงๆนะสี่ kill Direct สองใช้ ซี สองครับเป็น double double kill ครับของทีมนี้ เอาแล้ว evos eSport ครับกับ cggg อ่ะแล้วหอยสางไปน็อกกระปอมจากเพนซิลได้เพิ่งยิงเข้ามาแล้วตายเสร็จแล้วก็กระปอม โหแล้วสามคนนะ evos eSport นะเดี๋ยวขอดูโจ้นะหน่อย
เฮ้ยพี่ดีมยิงนะ
นี่ไงโจ้นะครับส่องโมโม่หล่นไปหนึ่งอะ
อ๋อ
พี่ปุ๊กไปลงห้องหนึ่งสี่
เหลี่ยม
เพื่อ
ห้องซ้อมเหรอ
ไม่รู้
ห้องซ้อมหนึ่งซีรีส์โหดจัดเลย เฮ้ยเดดไอเดด
แล้วหอยสางครับได้มาอีกหนึ่งคิวครับดีเล็กครับ
ไอเดดไอเดด
ตรงนี้
เดดสวยเดดบอก
เดี๋ยวขอขยับไปดูตรงนี้หน่อยครับอ่ะตรงนี้จบแล้วดูที่เดิมฮะ ผมเจิม cggg น้องสลาวุธเจิม ซี จี ว่ะ
เฮ้ยตีใหม่มา
อ่ะอย่าลืมแชร์กันนะ
อีอารีนาด้วย
อีอารีนาครับดันเข้าหา ซี จีจี
ผมว่าอีโวตหลอมเลยนะอีโวตแบบยิงฟรี
จี ครับ อีโวน่าจะสบายๆครับตรงนี้ครับ ดูครับ ด้วยพื้นที่เนิน high ground อีอารีนาโดนโมโมเปิดมาอาร์มจูเจ็บจะจัดเลยครับ
เอ้าดันว่ะ คาเว่นดันไม่รู้ว่าสองตี้
เอาแล้วครับและ อี คิว ดันเข้าไปด้านใน บันเทิงแล้วฮะ อี คิว ครับ
<laughs> อีคิว
รู้หรือไม่รู้หรือไม่เลยตอนเนี้ย ถ้าไม่เข้าก็คือตายอยู่ดีอู้แต่เข้ามาแล้วสวดทางด้านดีบูล้มไปก่อนหนึ่งคนแล้วเป็นทางด้านของต้นโอ๊คน้องโมโม่ฮิวกอนน้องต้นโอ๊คคืนมาแล้วเป็น อี คิว ที่ได้มา ซี จี เดดบูน็อกไปอีกหนึ่งคนแล้ว steal kill มาจากแรมโบ้ก็เหลือล้มมวยคนเดียวแล้วยิงอยู่ด้านหลังตรงนี้โอ้โห เอ เค ก็ไม่ช่วยอะไรไอวอลหมดแล้วเหลือลูกเดียวข้างบนอาร์มจุกน่าจะโดน steal kill จากทางด้านของยูวอดีสปอร์ตอีกก็ดิมบูบนป้อมก็ล้มแล้วฮิวกอนกับเดดบูข้างในเป็นไงเป็นทางด้านของฮิวกอนเก็บล้มมวยไปเอรีนาจบอันดับเก้าครับอีโวได้อาร์มจุกมาอีกหนึ่ง kill
โอ้เขาไม่ดูคิวอะพี่คิวฟีดเสียเลย
โอ้แล้วหก kill จากอีวออีสปอร์ตหลอมๆเลยครับนี่สามคนนะฮะ เพิ่งหาเพจเจออ่าเควินหายไปไหนครับไม่เห็นข่าวเลยไม่ทราบเหมือนกันครับเดดบูกับปาระเบิดมาแล้วโดนสิครับเด็กหลงสแนปออกมาอย่างนี้แล้วอีกสอง kill หลอมๆหรือไม่ฮิวก็โดนไปอีกโอ้โหเด็กหลงสี่ kill ครับแก่แต่เก่าครับ
อ่าสี่
โอ้เก้า kill ก็อีวออีสปอร์ตสามคนจริงหรือเปล่า
อ่า
ลุมสองตี้เฉยสามคนลุมสองตี้ timing การเข้าการออกนี่สุดๆเลยฮะอีโวตครับ มาแล้วจ้ะแล้วโอซาก้าเปิดมาลมล้วนๆช็อตแรกสามนัดแรกครับ โอ้แล้วหอยสังกำระเบิดมาโอ้โหซาก้าปาไอไม่ทันครับเลยกดโคโน่มาก่อนแล้วปาไอปิดหน้าโคโน่ไปอีกทีโอ้โหยืนเรียงหน้ากระดานรอเลยครับ
ระเบิดกระเบิดระเบิดกระเบิด
คุณเอ็กคุณเอ็กเจ็บจะจัดหอยสังโดนไปร้อยสามสิบโอ้โหแม่นด้วยกันทั้งคู่แม่
ผมว่าโอกาสโอ
แล้ว เจ แอลเอ็กซ์เจ แอล เอ็กซ์ เจ แอล เอ็กซ์ โดนกับสมาสแนปมา สแนปแล้วโอ้โหสกาจูเนียร์เซตระเบิดมาแฟดครับแฟดใสๆให้กับหอยสังโอซาก้าน็อกไปแล้วครับ
เราโดนระเบิดโดนระเบิด
อุ้ยแล้วบูโน่โอ้โหโดนระเบิดหอยสังครับโอซาก้าจูเนียร์แล้วมีระเบิดยัดมาหาทางด้านโอซาก้าตัวจริงไปอีกอู้แล้วโดนวี
โอ้ยเกือบตายตายพิษ
เอส เอส ครับคาราเมลบันเทิงเลยครับ เค โอ จี แล้วเก็บออกจากเกมไปเลยดีกว่าหอยสังบอกมานี้
เราได้เนินซ้ายด้วยเนินซ้าย
โอ้หมดเลยครับอย่างนี้ครับ game over ครับ
ติดพิษล้มล้ม
แล้วโอ้เรียบร้อยล้มครับยังไงก็ล้มครับ หมดครับ วี เอส เอส สองตัวครับ เค โอ จี จบอันดับเจ็ดไปเลยครับ เอ เอ จัดให้ เปิดเขาล้มก่อนนะ
อืม
แต่ด้วยเขาเรียกว่า
หอยสังเก่ามากเล่น
เขาวางโชวางโซนดีแล้วหอยสังเล่นดีมากช็อตนี้ครับพลิกมาเลยฮะระเบิดพลิก ระเบิดพลิกโอซาก้าจูเนียร์มาหนึ่งคนแล้วก็ วี เอส เอส จากคาราเมลด้านบนมานี่สุดๆเลย โอ้โห คือโซนในเกมรับเขาเล่นดีอยู่แล้วนะครับ exp เค โอ จี ดาวทีละคนสองคนแล้วมันเป็น วี เอส เอส ด้วยเนี่ยเนี่ยปัญหาเลยครับปัญหาคือ วี เอส เอส ครับบูโน่เปิดนิดเดียวแล้ว วี เอส เอส ซ้ำครับวงมาโรงงานหอนาฬิกาครับผม จำแมวเลยเบคอนยังอยู่นะฮะถ้ามองแบบนี้เนี่ยทีมที่คะแนนนำอยู่ก็คือ evos Esports นะเก้า kill นะครับตามมาด้วย เอ เอ ครับหก kill ก็ระเบิดหอยสังเยอะอยู่นะเมื่อกี้ประมาณสี่ลูกได้มั้ง
ใช่ใช่สีโล
สี่ลูกนะสี่ลูกสองลูกแรกให้กับโอซาก้าแล้วก็มาทางด้านของโอซาก้าจูเนียร์อีกหนึ่งลูกนะฮะแต่ว่าได้ผลนะ
ได้ผลแล้วอีกลูกสุดท้ายคือเข้าไม่เต็มแต่ว่าเจ็บมาก
ใช่ นี่ครับนี่ก็อีกหนึ่งคนนะสโลแกนโหแล้วหอยสังกดไปห้าคิวนะ
ใช่
ดูเลย
มีอีกจุดเก้าด้วย ถ้าให้หอยสังถือผมว่าน่าจะน่าจะคือยิงยิงไกลไปอยู่ไหม
อืม
นะ
มันจะมีสัปดาห์ที่แล้วที่หอยสังเล่นไม่ได้แล้วหัวร้อนนะแต่มาแล้วกลับมาแล้วฟอร์มก็กลับมาแล้ว
ผมว่าถ้าถ้าหอยสังเอาวิ่งเร็วออกแล้วก็ใส่ไอ้ตัวระเบิดใส่เยอะขึ้นผมว่าน่าจะล้มล้มนานนะหอยสัง
ไม่ได้ดู stream เลยดูย้อนหลังแทน ครับผม โอ้แล้วเลือกขับรถด้วยนะ และรถนี้มันไม่ค่อยจะปลอดภัยนะผมบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวโบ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 
โอ้เก่าจัด
โบ
ไกลเกินโอ้โหแต่เขาทำได้
โอ้ โบสวนครับไม่เป็นโจนะยิงมาฮะ โอ้โหโจนะ
อ๋อเปลี่ยนที่เล่นใหม่
เขาจะเปลี่ยนที่เล่นเพราะวงมันบีบอ้าวแล้วแลมโบ้โดนคืนเหมือนกันอ้าวหูโจนะกระโดดเข้าไปสวดเขา
อุ้ย เอ้า โดนอีโวตมาคาราเมลมา
อ่าแล้วเอเอมาครับ
คาราเมล steal kill หรือเปล่า
เรียบร้อยครับคาราเมลเอาไปสองเลยครับ
steal kill เรียบร้อย steal kill
คาราเมลบอกขอนะตรงนี้สองแล้วหอยสัง วี เอส เอส ใส่ด้วยตรงนี้แล้วเด็กหลงเก็บลูฟี่ไป ซี เอ็น จี จบอันดับหกบูโน่ได้แรมโบ้มาอีกหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าอีวอสพังเลยครับ ระเบิดแฟดระหูระเบิดหอยสังระเบิดหอยสัง
โอ้หอยสัง
ไม่โดนนะเลยไปเจ็ดสิบสองแต่ว่าดูครับโค้งขวามาคาราเมลออกไม่ได้แล้วครับ evos Esports ครับ มีโนบีโนบิตะจากเบคอนมาอีก
เอ็มเจ็ดเก้าเอ็มเจ็ดเก้า เอ็มเจ็ดเก้าอยู่ไหน
และเอ็มเจ็ดสิบเก้า นี่ไงล่ะ เอ็มเจ็ดสิบเก้า
นี่ไง
ยัดเข้าไปหมดตี้อีโวจบอันดับห้าและ เอ เอ ไหลมาตรงนี้โนบีโนบิตะคนเดียวยิงหอยสังล้มลงไปแล้วเป็นบูโน่ที่ยิงคอสมาจากด้านขวาและเหลือ
เรียบร้อยน่าจะไม่รอด
ไม่มีใครยิงต่อแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้าของพี
ใช่ย้อย
เอ็กซ์ ย้อยๆโอ้โหแม่นจัดจัด
บุ้ ม
ช็อตนี้
น่าจะตกใส่หัวแตกอ่ะ
โอ้โหออนิโฟร์ไฟคือลงกลางกระบาลนี่ไม่ต้องเหลือเลยนะสมองสมองนะ
กระหม่อมแยกเลยนะ
กระหม่อมนี่กระเด็นหายไปเลย สิบเอ็ด คิว เอ เอ
ไม่ข้างผมพี่
เฮ้ยเฮ้ยดาวดาวหนึ่ง
หมดหมดหมด
โมโนโม
เฮ้ยพี่ข้างนอกเนินทิ้งผมป่ะถ้าไม่มีปล่อยเลยนะถ้าไม่มีไอ้วอลปล่อยเลย
โอ้โห ไม่มีวอลวิว
ผมข้ามไปผมข้ามไปพี่ผมข้ามไปผมข้ามไป
เฮ้ยจะดาวจะดาวจะดาว
สวยสวยพี่เอ็กผมผมช่วยแล้ว
เฮ้ยจะดาวเหลือหนึ่ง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 ตัวมาร์กอะ
สวยสวย พี่เมลไปเล่นพี่หน่อย
ตัวมาร์กเหลือหนึ่ง
พี่ชุบได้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 ตาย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 
ผมผมผมนี่แล้วพี่ผมผมเป็นที่แล้วผมขึ้นมา
เฮ้ย
เอ็มเจ็ดเก้าเอ็มเจ็ดเก้าเอ็มเจ็ดเก้าพี่โดนเมื่อกี้นี่
แล้ว
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เออโดนเฉยเลย
เออ ระยะพันเมตร
โคตรเอาเลยว่ะ แล้ววิวเล่นโคตรลื่นๆอ่ะสบายๆอ่ะ
สบายไม่ต้องคิดแผนคือไม่ต้อง ไม่ใช่ไม่ต้องคิดแผนการเดินให้
เออท่านเอ็กมาแทนไงเอาแต่อีกหนึ่งทีมครับป๊อปคอร์นครับ โอ้เอเอมาเดือดจัดๆเลยครับเกมนี้ เปิดมาสวยมากครับอีวอตว่าดีแล้วนะเมื่อสักครู่นะทำดีนะไอ้โจ๊กก็แม่นแม่นว่ะ
ใช่ โอ้โห
เข้าไปชาร์จด้วยเอดับนะไอ้ชาร์จด้วยบาเลตแต่ว่ายิงหัวกันเลยนะโอ้โหโคตรจะเถื่อน มีการรอด้วยนะครับขับรถรอกันนะ
ฟูดเอาฟูดทีมก่อนหรือเปล่า
สวัสดีครับน้องบ็อกซ์ ต้องมา
เฮ้ยแม่งเอ้ยโดนกล่องด้วยแม่งออกมาไกลเกินออกมาไกลเกินว่ะ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยข้างบนจริงว่ะถ้าอยู่ในไอ้วอลนะเว้ยอยู่ไอ้โดมนะเว้ย ตายเลย
โอ้โดนวีเอสอ่ะ
โนดาวอ่ะ
โดน วีเอส
ถ้าอยู่เนี่ยตายเลย ดาวหนึ่งพี่ ชุบน้ำอยู่ข้างบนห้องน้ำเมล ที่ถ้าผมไม่ดาวนะแม่งได้อยู่เลย นอกไปข้างนอกซ้ายมือพี่เอ็ก
รอบอกว่าเมล
เดี๋ยวพี่เอ็กยิงเข้าไปเลยพี่เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย มันตั้งไอ้วอลพอดีเลย
เฮียถ้ากี้ยกสามเลยเนี่ยถ้าเข้าไป
มันตั้งไอ้วอลพอดีเลย
เออ
ข้างในอ่ะ
ได้สามอ่ะ
เออเกียร์ถ้าแม่งไม่ตายบอลนะแม่งข้างในหมดอ่ะ
โอ้ตายแล้ว แต่ว่าเอเจ็ดเก้าเอเจ็ดเก้าพี่มันมันมันเข้าไปติดหลังคาแล้วนะ
ถ้าไม่ตายบอลนะเกียร์ ยกสามอ่ะ ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันเออมันเข้าไปข้างในแล้วไอ้ลูกไอ้วอล
ดูครับ ถ้าเขาเข้าวงได้คือจบเลยนะจบเลยนะโอ้ย
อุ้ย ระเบิดคารถ
คารถเลยเหรอ ออเรดี้ให้คารถเลยเหรอเนี่ยแล้วโอ้โหโคตรเก๋า
ตายเลย
โอ้แล้วเป็น พี ซี Pencil ครับแชมป์ในเกมนี้ อือหือ
เรียนไม่เรียน
ไม่มีแต่ highlight ว่ะยิงกันขนาดนี้ใครจะไปไหวครับตกคารถคาหัวเลย Pencil ก็เกมแรกกด Booyah ไปครับ เจ็ด kill นะฮะ ที่สองป๊อปคอร์นห้า kill ที่สาม เอ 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 ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง สิบสอง คิวครับ